สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในคลิป 15 ทิปรู้ก่อนเล่น ไม่ต้องลองผิดลองถูกแบบผม ก็ทิปเหล่านี้ผมก็ไปนั่งไล่ list มาเนอะบางอย่างกว่าผมจะรู้เนี่ยก็ปาเข้าไปปีมาโวแล้ว ถ้าใครรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรก อันนี้อาจจะมองว่าเป็นพื้นฐานนะฮะ มุมบนขวาครับ มันจะมีกระเป๋าอยู่ใช่ไหมกดเข้าไปครับอันนี้มันจะเป็นหน้ากระเป๋าเนาะก็คือหน้าต่าง Inventory ดูเผินๆเหมือนมันจะไม่มีอะไรเนาะมันก็คือของที่เราก็ดูได้จากหน้าต่างตัวละครอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่ผมคิดก่อนหน้านี้นะครับก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาดูมากแต่ในความเป็นจริงนะครับมันจะมีของที่เราต้องเข้ามากดใช้อยู่นะฮะก็คือตรงไอเทมตรงนี้นั่นเองนะฮะตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเริ่มเล่นใหม่มันจะมีของแจกที่สามารถกดได้เยอะมากๆเลยนะฮะก็จะแบบหัวใจอะไรอย่างนี้นะครับคือกดไปแล้วก็จะได้หัวใจไปใช้เล่น จะมีเงินบ้าง มีคริสตัลบ้าง มีไอเทมของสวมใส่บ้างอะไรบ้าง ก็ในช่วงต้นเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะฮะ หากไม่รู้แล้วดองไว้เนี่ยมันก็จะเสียโอกาสเติบโตช่วงแรกไปมากโขเลยนะครับ ก็ค่อนข้างอยากจะดอกจันไว้ เลยเอามาพูดถึงเป็นหัวข้อแรกเลยนะฮะ โอเคครับ ต่อไปครับหัวข้อที่2จะเป็นในส่วนของการรีหัวใจครับ รียังไงถึงคุ้มนะอย่างตอนแรกเนี่ยรีมาเนี่ยก็แน่นอนว่าลง story mode เนาะแต่พอเราลง story mode แล้วเนี่ย การรีหัวใจครับ เราจะเอามาใช้เล่น Seasoning Dungeon ตรงนี้นะครับ คือว่าผมเพิ่งโหลดเกมมาใหม่มันเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนะเป็นภาษาไทยแล้ว ก็จะมีป่าน้ำผึ้งหกเหลี่ยมฐานทัพหนูโจ เหมืองหินเสริมพลังด่านพวกนี้ก็จะใช้ในการฟาร์มในช่วง end game เนาะผมก็ไปคำนวณมาครับคำนวณจากอะไรใช่ไหมคือผมจะคำนวณจากฐานทัพหนูโจเนาะเนื่องด้วยมันเป็นเงินครับ แล้วเงินเนี่ยเราสามารถได้มาจากแหล่งอื่นด้วยนะฮะก็คือจะเป็นการใช้คริสตัลเพื่อซื้อเงิน โดยผมจะใช้อ้างอิงเป็นการซื้อ 3,000 คริสตัลแล้วได้เงิน 1,350,000 นะครับ ผมจะเอาตัวเลขเนี้ยมาเปรียบเทียบกับการลงฐานทัพหนูโจครับ เวลาเรารีเนี่ยมันจะรีแบบ 100 200 300 400 500 ใช่ไหมก็คือรีแต่ละครั้งมันไม่เท่ากันฮะเราก็เลยจะต้องคำนวณหลายๆแบบครับ อย่างแบบเราจะรีแค่1ครั้งต่อวัน กับแบบรีสัก3ครั้งต่อวันก็จะคำนวณไม่เหมือนกันแล้ว เพราะว่ามันเสียคริสตัลในปริมาณไม่เท่ากันนะเนอะอันนี้จะเป็นคอนเซปต์นะครับ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไงนะครับหัวตารางมีอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นรีกี่ครั้ง รีกี่ครั้งเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย เวลาเรารีอ่ะมันรี1ครั้งเนี่ยก็จะเสีย 100 200 300 400 500 ไม่เท่ากันใช่ไหม ผมก็แยกมาเลยครับ รอบที่1รี1ครั้งต่อวันจนครบ 3,000 คริสตัลเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ2ครั้งต่อวันได้เท่าไหร่3ครั้งต่อวันได้เท่าไหร่4ครั้งต่อวันได้เท่าไหร่5ครั้งต่อวันได้เท่าไหร่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลเนอะเพราะว่ายิ่งเรารีเยอะขึ้นเรื่อยๆเราจะใช้คริสตัลเยอะขึ้นจำนวนเงินที่ได้มันก็จะต้องน้อยลงนะครับเป็นเรื่องที่ make sense มากเลยนะครับคือด้วยความที่เกมนี้ครับหัวใจมันรีเรื่อยๆอยู่แล้วฮะในความเป็นจริงถ้าเกิดเราไม่รีบอะไรมากเราไม่ต้องไปรีเลยก็ได้นะฮะ ค่อยๆเล่นค่อยๆอัพเวลไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เนอะแต่สำหรับใครที่อยากจะรีบเติบโตหรือแบบอาจจะไม่ได้รีบมากอะแต่อยากจะหายใจหายคอคล่องในช่วงแรกเนาะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รีเลยไม่อะไรเลยเนี่ยมันจะเล่นติดขัดนะครับไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่จะอัพอะไรก็ทำไม่ได้มันจะค่อนข้างขัดใจนะฮะถ้าเกิดเราไม่รีอะไรเลยเนี่ยเพราะงั้นผมว่าการรีสักเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่ถึงกับแย่นะฮะก็สำหรับด่าน8เนี่ยจะเป็นด่านสุดท้ายเนาะก็แน่นอนว่ามันจะได้เงินเยอะที่สุดมันก็จะคุ้มค่าที่สุดในการลงแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังลงไม่ผ่านลองเช็คดูนะครับว่าด่านที่ตัวเองอยู่เป็นด่านที่เท่าไหร่นะครับแล้วการลงเนี่ยมันคุ้มค่าไหมคุ้มค่ายังไงใช่ไหมส่วนตัวผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยเรารีสักหนึ่งครั้งเนี่ยกำลังดีคือในกรณีที่ไม่ได้รีบมากอะครับเรารีสักครั้งนะครับให้แบบหายใจหายคอคล่องแต่ตีต่างไว้นะครับในช่วงแรกอะถ้าเกิดเล่นได้ด่านน้อยๆเนี่ยการไปซื้อในร้านโดยใช้คริสตัลมาเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างคุ้มนะครับคือมันซื้อแล้วมันได้มาเลยครับเป็นเงินก้อนเนาะขณะที่ตารางตรงนี้มันเยอะกว่าก็จริงนะครับในด่านแรกๆแต่ว่าอย่าลืมว่านะฮะมันใช้เวลา 30 วันในการได้ตัวเลขตรงนี้นะครับแต่จากตัวเลขที่คำนวณมาเนี่ยผมคิดว่าต้องลงสักประมาณด่าน 6 ขึ้นไปนะครับถึงจะคุ้มค่าต่อการรีอย่างน้อยก็ในการรี1ครั้งเนี่ยมันจะได้เงิน4 ล้าน 2ก็ค่อนข้างถือว่าพอรับได้นะครับในการที่จะรีด่าน 6 ขึ้นไปนะก็ที่คำนวณมาเนี่ยมันก็จะคำนวณได้แต่เงินนี่แหละเพราะว่ามันมีตัวให้เปรียบเทียบเนาะ แต่โดยหลักของ game design แล้วมันก็น่าจะพอๆกันเนาะระดับที่เทียบเท่ากันมันก็น่าจะได้มูลค่าที่พอๆกันนะครับถ้าเอาตาม paper ก็คือระดับ 6 ขึ้นไปเนี่ยก็จะดูน่ารีบ้างแล้วนะครับก็โดยสรุปนะฮะที่ผมสรุปมาเนี่ยช่วงแรกอ่ะจะแนะนำให้รีหัวใจกับ rate อย่างละ 2 แต่ถ้าเกิดจะรีบมากๆอ่ะก็สัก 3 เนี่ยถือว่าสุดๆละนะฮะเพราะว่ามันก็พอรับได้เนอะแต่พอ 4 กับ 5 เป็นต้นมาเนี่ย ผมพบว่ามันดูจะเยอะเกินไปหน่อยแล้วนะครับ4เนี่ยมันจะเสีย 1,000 คริสตัลนะครับโดยรวมเนี่ยแล้ว5เนี่ยจะเสีย 1,500 เลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะเกินไปหน่อยนะฮะรีระดับ5นะครับรี2วันเนี่ยจะใช้30คริสตัลนะฮะซึ่งเท่ากับการไปกดกาชา1เซตนะโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับรี4ครั้งก็3วันนะครับจะครบ 3,000 เนอะส่วนรี3ครั้งเนี่ยใช้เวลา5วันช่วงแรกอะถ้าเกิดจะ boost ID ให้เติบโตอะผมว่าก็เป็นตัวเลขที่พอรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาคุ้มค่าจริงๆก็ผมว่าก็คงตามนี้เนาะเอาสัก2ครั้งเนี่ยมันก็ดูจะโอเคอะไม่ได้เสียเยอะเกินไปแล้วมันก็พอที่จะหายใจหายคอคล่องแล้วเนอะถ้าเป็นไปได้นะครับแบบพอจะหักห้ามใจตัวเองอยู่นะฮะแนะนำให้รีแบบ2ครั้งต่อวันนะครับแล้วพอ ID เข้าที่เนี่ยค่อยปรับมาเป็น1ครั้งต่อวันหรือจะไม่รีก็ได้ ID เข้าที่หมายความว่ายังไงใช่ไหมก็คือมีตัว damage 1ตัวหนึ่งนะที่เลเวล60แล้วก็สามารถที่จะลง raid ได้สบายแล้วผมว่าก็คือ ID ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วเนอะพอถึงช่วงเวลานั้นเนี่ยเราก็ใช้ใจแค่เฉพาะที่เกมมันให้มามันก็พอเล่นได้แล้วเนอะอาจจะไม่ต้องมารีตรงนี้แล้วก็ได้นะฮะตรงนี้ผมเขียนว่ารีหัวใจกับ raid นะครับอาจจะเป็นหัวข้อถัดไปนะฮะหัวข้อที่3ต่อเลยข้างล่างนะฮะอันนี้จะเป็นตารางรีหัวใจกับ raid พร้อมๆกันครับส่วนตัวที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือจะรีหัวใจกับ raid พร้อมๆกันนั่นแหละนะครับหัวใจเนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการลงด่านหรือว่าการ ลงฐานทัพหนูโจน้ำผึ้งปลาหกเหลี่ยมเนาะส่วน raid นะฮะเนี่ยก็คือการรีเพื่อหาของนั่นเองนะครับถ้าไม่รีเลยเนี่ยมันก็ดูจะได้ของน้อยเกินไปเนอะรีสักหน่อยนะครับมันจะได้แบบได้ของแดงของทองกันมาบ้างนะครับไม่รีเลยมันอาจจะไม่ได้อะไรงี้นะรีก็ไม่ได้มึงต้องบอกตามตรงเลยนะครับหัวข้อเนี้ยที่ผมพูดนานเนี่ยก็คือผมไม่ได้ทำตามที่ผมเขียนไว้เลยนะฮะช่วงแรกอ่ะผมรี5ทุกวันนะครับ <laughs> รี raid 5รีเนื้อเรื่อง5ผมรู้สึกว่าเปลืองมากๆเลยนะครับพอย้อนกลับไปเนี่ยฮะถ้าเกิดว่ารี5ครั้งทั้ง2คอนเทนต์นะฮะเสียวันละ 3,000 นะฮะจึงสุ่มได้10เลย ตรูทำอะไรไปวะเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะไปหน่อยเนาะถ้าเกิดจะเอาแนะนำจริงๆเนี่ยผมว่ารีสัก2ครั้งกำลังดีครับเสียวันละ600คริสตัลเนาะแล้วก็ช่วง end game นะถ้าเกิดว่าหักห้ามใจตัวเองได้เนี่ยรีสักวันละครั้งพอมันเสียแค่200อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้กรณีที่แบบไม่ได้เติมเพชรเนอะมันก็จะมีเพชรจำกัดนะครับผมว่าเสียสักวันละ200แล้วก็เก็บคริสตัลไว้รอเปิดตัวละครเปิดการ์ดอะไรเงี้ยมันดูดีกว่านะครับโอเคหัวข้อถัดไปที่จะพูดถึงนะครับจะเป็นในส่วนของการลงด่านครับมันอาจจะมีด่านที่คุณติดอยู่บ้างเหมือนกันนะ แบบด่านหลังๆที่มันแบบออกแนวกวนตีนอะไรเงี้ยครับอย่าง7/14อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะยากเนอะหรือว่าจะเป็น ด่านที่มันต้องสู้กับบอสอะไรเงี้ยครับสักด่านหนึ่งอะนะที่ว่าห้ามโดน เนี่ยห้ามได้รับความเสียหายถึง6ครั้งให้เดาก็คงจะเป็นบอสใช่ไหม บอสที่มันจะตีเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเล่นไม่เก่งพอหรือว่าไม่เซียนพอเนี่ยก็จะโดนเกิน6ครั้งได้อะไรเงี้ยเนาะตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณฝึกเล่นไปเรื่อยๆผมก็เชื่อว่าคุณก็ผ่านได้แหละเนาะไม่น่ายากเกินความสามารถอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากจะเสียเวลาให้กับมันอะไรขนาดนั้นนะครับชีวิตมีอย่างอื่นต้องทำเยอะนะฮะมันมีทริคอยู่ที่สามารถผ่านได้ง่ายๆเลยนะครับเราสามารถให้เพื่อนช่วยได้ครับมันจะมีคอนเทนต์ที่แบบเนี่ยนะเรากด multi แล้วก็ให้เพื่อนมาเล่นได้เนาะเราสามารถขอให้เพื่อนมาช่วยเล่นได้สมมุติว่าเรามากับเพื่อนนะฮะ ID ที่เราเล่นเนี่ยเราก็ปล่อยไปเลยครับไม่ต้องเล่นแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเล่นครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะคิดแยกกันเป็นคนๆเนอะถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะไม่ได้รับความเสียหายแน่นอนใช่ไหมขณะที่เพื่อนไปเล่นน่ะเพื่อนจะโดนตีเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปเลยนะฮะแล้วก็ไปผ่านด่านซะ แล้วทีนี้เราก็จะได้3ดาวทันทีเลยครับ ก็นี่แหละก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับการผ่านด่านพวกนี้ครับก็คือใช้ได้กับทุกๆด่านเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปด่านนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างด่าน6 7/14 มาเพราะว่าก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะติดนะครับเป็นด่านที่โจษจันกันในเรื่องความยากเลย <laughs> ดูเด็กก็โอ้โหกวนตีนมากแล้วสำหรับด่านนี้ถ้าเกิดว่าคุณหาคนช่วยไม่ได้นะครับแบบเล่นเกมอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยหาใครช่วยไม่ได้ก็ทักดิสผมมาได้นะฮะก็เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเล่นให้เนอะก็เดี๋ยวนัดเวลากันนะครับโอเคครับหัวข้อต่อไปนะฮะจะเป็นในส่วนของร้านค้าครับมันจะมีจุดที่ ถูกพูดถึงอยู่นะฮะจะเป็น Tower Pass ตรงนี้ครับก็คือได้รับของมากมายเลยเนอะตั๋วสุ่มคุกกี้ตั๋วสุ่ม artifact แล้วก็คริสตัลนะครับแบบ 1,000% กันเลยทีเดียวนะฮะแต่สิ่งที่ถูกพูดถึงเนี่ยจะเป็นในส่วนของข้ามฟรีครับข้ามฟรีเนี่ยอยู่ตรงไหนใช่ไหมมันจะไปอยู่ตรงนี้ครับ dungeon แห่งการเติบโตต่างๆแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่เราสามารถลงได้เรื่อยๆเนาะเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับก็ถ้าสำหรับคนที่ซื้อ pass เนี่ยมันก็จะกดได้เลยก็จะฟรีเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าคนที่ไม่ได้เติม pass เนี่ยกดไม่ได้ก็จะต้องเล่นทุกครั้งเพื่อฟาร์มเงินโอ้โหถ้าเป็นงั้นก็โคตรเหนื่อยเลยนะโอ้โหลงระดับ8ทุกครั้งนะครับแต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะฮะ คือเราสามารถกดข้ามได้เช่นกันนะครับ แม้จะเป็นสายฟรี ก็คือเรากดไปเนี่ยจะเป็นการดูโฆษณาเนาะดูกันไปนะครับ บางครั้งก็5วิ บางครั้งก็10วิ บางครั้งก็30วิ หรือว่าบางครั้งก็ค้างไปเลยนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละสำหรับการดูโฆษณาเนอะซึ่งหลังจากดูเสร็จนะเราก็จะได้เงินมาเลยนะครับอาจจะลำบากกว่าการซื้อ pass เนอะแต่ก็พอถูๆถ่ายๆเล่นไปได้นะครับไม่ถึงกับแย่อะไรนักเนอะพอเป็นงั้นแล้วเนี่ยในการเลิกซื้อ pass ตรงนี้นะครับก็ควรที่จะดูอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ดูแค่ข้ามฟรีเพราะว่ามูลค่าของข้ามฟรีเนี่ยผมมองว่าไม่ได้เยอะอะไรเนอะก็สะดวกสบายดีแหละแต่ก็กดดูโฆษณาได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสักเท่าไหร่เนอะแม้จะเป็นงั้นแล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็คุ้มนะคุณดูดิได้รับทันที 1,000 แล้วก็เมื่อซื้อเนี่ยจะได้อันนี้ 3,000 นะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยลองคิดดูนะครับมัน 10 ครั้งอ่ะใช้ 3,000 คริสตัลเนอะแล้วดูดี40นะครับเอา40คูณ 3,000 นะครับ3 4 12 12,000นะฮะบวก 3,000 เป็น 15,000 16,000 การซื้อตั๋ว Power Pass ตรงนี้มีมูลค่า 16,000 คริสตัลนะฮะผมว่าคุ้มมากนะครับถ้าเกิดใครมีตังก็ซื้อได้นะฮะไม่ติดอะไรเลยโคตรคุ้มต่อไปครับหัวข้อที่ 6 จะเป็นในส่วนของกิจกรรมครับมันจะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งเนอะนี่ครับ Challenge 7 วันกิจกรรมพิชิต mission อันนี้จะเป็นกิจกรรมผู้เล่นใหม่เนอะผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยนะครับที่ login เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมนี้ในทุกๆช่วงเวลาเนอะก็จะให้ทำนะครับปลดล็อกทุกๆวันให้ทำมันจะมีอยู่วันหนึ่งครับที่เงื่อนไขค่อนข้างยากนะฮะก็คือวันที่ 6 ครับนี่ฮะมันจะมีการได้รับถ้วยรางวัลทองคำที่โหมด raid 30 ครั้งตรงนี้นะฮะถ้าเกิดคุณเล่นเนี่ยก็จะพบว่าก็ค่อนข้างยากเนอะอย่างปัจจุบันนะครับมันอยู่ที่ rate 4ใช่ไหมการที่เราจะได้ทองเนี่ยก็คือจะต้องทำ damage ได้สูงมากๆนะครับให้ได้ที่1มันถึงจะได้แล้วมันต้องทำ30 ครั้งนะฮะผมมี trick มาฝากครับก็คือเราสามารถไปลงชั้นต่ำกว่าได้นะฮะเพ่แต่มันเปลืองตั๋วไม่ใช่หรอ ลองกดดูกันครับนี่มันจะมีตัวเลือกนะฮะว่าเล่นโดยไม่รับรางวัลซึ่งการกดเล่นโดยไม่รับรางวัลเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการทำ quest นะครับตรงเนี้ยผมว้าวมากๆเลยนะฮะเพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะทำ quest เมื่อกี้มากดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตอนที่ผมลองทำเนี่ยผมพบว่าการแข่งขันค่อนข้างจะสูงนะฮะ <laughs> ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่ smurf ลงมาแบบเดียวกันเนอะถ้าเกิดคุณพบว่ามีคนทำแบบคุณเยอะเนี่ยเราอาจจะโยกไปเล่น2ก็ได้นะครับก็อาจจะช่วยได้นะครับลองโยกดูเนาะยังไงมันก็ไม่เสียตัวอยู่แล้วนะครับต่อไปครับจะเป็นทิปสำหรับวงกดแก้วตรงนี้นะครับก็คือถ้าจะให้เล่นง่ายนะครับคุณก็จะต้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเฮ้ยมาไงเนี่ย ตัวเตะตัวเตะแปะเข้าเรื่องกันต่อก่อนที่จะโดนเตะนะฮะหัวข้อต่อไปครับอันนี้ก็ผมก็พูดถึงหลายๆคลิปแล้วแต่อันนี้ขอเอามาพูดไว้นะฮะเพราะมันเป็นทิปที่ควรจะรู้กันจริงๆเนอะสำหรับทิปนี้ครับมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะฮะจะเป็นทิปการเคลื่อนที่ให้ได้รวดเร็วฮะเนี่ยคุณลองดูนะการเคลื่อนที่ให้ได้เร็วคือการกด space bar หรือว่าการกด dash ตรงนี้เนอะปุ๊บเนี่ย มันจะเสียเวลา2 วินาทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตค่าตัวนี้พวกนี้ก่อนนะฮะแต่เราจะมีวิธีย่น cooldown ตรงนี้ให้สั้นลงครับยังไงใช่ไหมมันคือการเปลี่ยนตัวครับเดี๋ยวลองดูนะปึ๊บปึ๊บแน่ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บแน่ไหมมันก็จะ cool มันก็จะแบบเรื่อยๆเลยนะครับแบบเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับสามารถ dash ได้เรื่อยๆเลยสำหรับตรงนี้เนี่ยคุกกี้ผู้กล้าหาญมัน dash ได้2ทีเนาะแต่ตัวอย่างเมื่อกี้ <laughs> แต่ผมกดแค่ทีเดียวจะได้แบบ ไม่สับสนนะครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนตัวได้นั่นเองเนอะ เปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนตัววิ่งได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้สามารถเล่นได้หลากหลายด่านเลยนะครับไอ้ด่าน 7/14 เนี่ยก็เอาไปใช้ได้นะฮะไปหัวข้อถัดไปเลยดีกว่าพูดมาเยอะแล้วเนาะไอ้การ dash เนี่ยอันนี้ก็ น่าจะไม่ถือกับยากอะไรมากนะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วเหมือนกันเพราะงั้นเดี๋ยวจะรีบอธิบายกันเลยนะฮะก็คือการกด ulti เพื่อหลบความสามารถ monster นะครับเดี๋ยวรอให้มอนมันทำอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับดูว่ามอนมันจะกด skill นี่มาตรงนี้ครับเราสามารถเข้าไปใกล้ๆนะฮะแล้วกด ulti ปรับได้ไหมเราจะไม่โดน damage นะครับเวลามันตีมาเนี่ยเราสามารถใช้ trick อะไรแบบนี้ได้นะครับหรืออย่าง monster หลายๆตัวหรืออย่าง monster ใน raid นะครับที่มันจะแบบว่ากระโดดมาใส่เราอะไรเงี้ยเราก็กด ulti อะไรแบบนี้ได้นะครับ อย่างลองดูมันจะโดนแล้วกด ulti หลบ damage ไม่โดน damage เลยเนอะสำหรับเมื่อกี้นะครับ แล้วลองคุกกี้ผู้กล้าหาญกด ulti ไม่โดนนะครับเมื่อกี้ เพราะงั้นการกด ulti ของเกมเนี้ยมันจะช่วยกัน damage ได้เนอะ อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อนึงที่พูดเอาไว้นะครับเผื่อแบบมือใหม่จริงๆไม่รู้เนอะหัวข้อต่อไปครับหัวข้อที่10หัวข้อนี้ครับสำหรับคนที่เล่นบนคอมนะครับจะเป็นในส่วนของเมาส์นะครับในการเล่นเนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดว่าเมาส์เรายังเล็กอยู่เวลาเราไปเจอ monster ที่แบบความสามารถ skill แบบโคตรหรูหราอลังการน่ะเราจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับนี่วิธีการนะครับก็มาที่ setting เนาะจะ setting ตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็ finding นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า mouse ไปนะครับ SE แล้วก็จะมี change mouse pointer size นะครับแล้วกดไปนะครับก็เลื่อนเลยครับทำให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะนี่เป็นไง ที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเอาสัก8นะฮะ แล้วก็เอาเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคุณเจียงเห็นผมเมาส์เล็กเท่าเดิมนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเมาส์ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะคืออย่างในกรณีที่เราเล่นกับด่านต่างๆอย่างบอสเมื่อกี้ก็ได้นะครับบอสมันกด skill มาเนี่ยเมาส์เรามันเป็นสีขาวเล็กมากๆนะเราจะแบบมองไม่ค่อยเห็นไม่รู้ว่ากดถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นปัญหามากๆเลยนะสำหรับผู้เล่นในคอมพิวเตอร์เนาะโดยเฉพาะใน Google Play Beta ตรงนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะเราคุณมากดตรงนี้ได้นะครับก็คือทำให้เมาส์ใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะเวลาเล่น late นะครับ ค่อนข้างสำคัญเลยจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับอ่ะผมเอากลับแบบเดิมดีกว่าเพราะว่ายังไงคุณก็ไม่เห็นกันนะครับ <laughs> ไปหัวข้อถัดไปกันนะครับจะเป็นในส่วนของการบริหารจัดการทรัพยากรนะครับคือในส่วนของการใช้เงินเนี่ยคือเราใช้ได้หลากหลายเลยเนอะแต่จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นกับดักนั่นก็คือการอัปเกรดแล้วก็ศักยภาพตรงนี้ครับนี่เนี่ยผมมองว่าเป็นกับดักมากเลยนะฮะโดยเฉพาะในช่วงแรกแบบอยากจะรีหาค่าที่ต้องการอะไรเงี้ยกดไปกดมานะครับว่าจะกดแป๊บเดียวเผลอๆหมดเป็นล้านนะครับหมดไม่รู้ตัวนะฮะ <laughs> ผมก็เลยแอบรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยรีเล็กๆน้อยๆพออ่ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้วอาจจะต้องหยุดสักหน่อยนะครับไม่งั้นคือเราจะไปอัปเกรดอย่างอื่นไม่ได้เนอะสำหรับ priority ในการใช้เงินน่ะผมมองว่าเป็นการอัพเวลอะไรอย่างงี้มากกว่าเนอะแล้วก็การอัพอะไรที่มันได้เลยครับการอัพเวลพวกนี้ก็ค่อนข้างดูดีเนอะในส่วนของศักยภาพเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเกลือมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะต้องการค่าที่ต้องการถ้าเป็นไปได้ก็แบบรีเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดได้มาเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับแต่การที่จะแบบรี10 ครั้ง100 ครั้งหมดเป็นล้านนะฮะผมว่าเริ่มที่จะเปลืองไปหน่อยแล้วนะครับก็ตรงนี้เนี่ยในการเล่นก็อย่าลืมที่จะชั่งใจกันด้วยนะฮะผมก็ตกหลุมพรางตรงนี้ค่อนข้างบ่อยเลยรีไปหมดเป็นล้านสุดท้ายไม่ได้อะไรโอเคต่อไปครับจะขอพูดถึงตัวละครสุด meta ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆในเกมนี้นะฮะนั่นก็คือคุกกี้ผู้กล้าหาญอันนี้ของจริงนะครับไม่ใช่มีมนะฮะ เขาใช้กันเลยนะฮะเป็นตัว meta เลยนะครับในคอนเทนต์หนึ่งนะครับไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับคอนเทนต์กิจกรรม Challenge Time Attack นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับอันดับหนึ่งนะฮะคุกกี้ผู้กล้าหาญ ไม่มีมแน่นอนนะครับเพราะถ้ามีมเนี่ยเขาคงไม่ได้ที่หนึ่งนะฮะ คุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับจุดเด่นของมันมันสามารถ dash ได้2ทีเมื่อกี้ทำให้ดูไปแล้วเนอะมันเหมาะกับคอนเทนต์แบบนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้คอนเทนต์ Time Attack เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่แข่งกับเวลาโดยเฉพาะไอ้ด่านสุดท้ายเนี่ยเราต้องห้ามโดนตีหากเราไม่โดนตีเนี่ยการบิวตัวละครไปก็ไร้ประโยชน์เนาะ ยังไงเราก็ห้ามโดนตีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือเราก็ไม่ต้องไปปั้นอะไรมันมากอะเนอะเอาความจริงก็คือเอาไว้ที่1ดาวก็ได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ความสามารถ dash มันก็ได้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเนอะอาจจะเป็นดาว2ดาว3มั้งผมจำไม่ได้นะฮะอาจจะดาว2เนอะแต่ก็คงไม่ยากหรอกนะครับตัว common นะครับตอนแรกมีให้ซื้อด้วยซ้ำนะครับ2ดาวโคตรง่ายนะสำหรับคุกกี้ผู้กล้าหาญไม่ถือเป็นปัญหาเลยเนอะต่อไปครับหัวข้อที่13นะครับจะเป็นในส่วนที่ผมก็ไปพลาดมาเช่นกันนะครับรอยแยกแห่งหอคอยนะฮะลงแล้วเนี่ยห้ามออกนะฮะ ผมเคยกดไปแล้วแบบโอ๊ยอยากจะออกมาลองเปลี่ยนทีมไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะเสียหายไปเลยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์อื่นน่ะเวลาเราออกแล้วเนี่ยเราก็จะได้แต้มคืนมาเนอะแต่ไม่ใช่กับรอยแยกแห่งหอคอยนะครับถ้าเกิดใครที่จะเล่นก็ต้องจัดทีมดีๆเลยนะฮะเพราะว่าลงไปแล้วเราจะออกมาไม่ได้นะฮะออกมาก็คือเสียแต้มฟรีเนอะอันนี้ก็คือมาเตือนกันนะครับต่อไปครับหัวข้อ14จะอยู่ในส่วนของรอยแยกเช่นกันครับก็คือแนะนำในส่วนของการทำทีมนะครับผมจะแนะนำให้คุณทำเลขให้ถึงอย่างเดียวเลยครับโดยไม่ต้องสนออฟอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็คือสนเฉพาะตัวหลักแต่ตัวหลักในเรายังไงเราก็ทำดีของมันอยู่แล้วเนาะคอนเทนต์เนี้ยผมพบว่าเราใช้ตัวหลักตัวเดียวแม่งผ่านได้สบายมากๆเลยนะครับ บางด่านอาจจะต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็คือตัว2ตัว3ก็พอจะสลับมาเล่นได้เนอะแต่ว่าหลักๆแล้วคือใช้ตัวแรกตัวเดียวเนี่ยโอ้ผ่านสบายเลยนะฮะ แล้วก็ตัว2ตัว3เนี่ยเราเน้นทำให้ค่า damage มันสูงๆไปเลยครับเดี๋ยวเอาให้ดูว่าตัวละครตัวนี้นะเนี่ยนะธาตุไฟใช้ได้ธาตุน้ำไม่ได้ใช้นะฮะแล้วก็เราลองใส่ตัวนี้ใส่ไปพับไม่ได้ใช้นะอันเนี้ยไม่ได้ใช้หมายถึงว่าไม่ได้มีประโยชน์กับมันอะแต่ว่าเอามาใส่นะครับแล้วก็ในส่วนของอันเนี้ยเราก็เอาของทองที่แบบเปิดได้มาแม้จะไม่ตรงนะครับอันเนี้ยไม่ได้ใช้เนอะแต่เราเอาไปเพื่อหวังให้มันตัวเลขสูงๆแล้วก็ artifact นะครับอันนี้ก็ไปใส่ของที่มันดาวสูงๆที่เป็น epic นะครับเนี่ยของผมจะเป็นคาโมมาเยอะสุดมันก็จะได้ตัวเลขเยอะสุดนะครับใส่ไปเลยแม้จะไม่ตรงสายนะฮะคือเบาแน่นอนนะครับบิวนี้แต่ว่าตัวเลขสูงจะทำให้เราปลดล็อกด่านสุดท้ายได้นั่นเองเนอะก็สามารถทำเพิ่มได้เชอรี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับก็ต้องไปใส่ของให้เชอรี่มัน ลองใส่ดูนะครับเชอรี่ก็ใส่ของ Attack กับ damage ธาตุอะไรอย่างนี้เนอะอันนี้ครับก็จะเป็นตัวเลขถึงแล้วเน้นใส่ของที่ระดับสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ตัวเลขมันเยอะๆนะฮะแล้วก็ให้ตัวแรกแบกเนอะต่อไปครับหัวข้อที่15จะเป็นในส่วนของคนหน้าตาดีเท่านั้นที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้คุณไงล่ะ โอเคขอบคุณทุกคนเลยครับที่เข้ารับชมมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะฮะก็หวังว่าทิปที่ผมแชร์ในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะครับหรือมีตรงไหนที่คุณสงสัยหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปใดเพิ่มเติมนะครับก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยและสำหรับคลิปนี้นะครับกระผมเฮียก็ต้องขอตัวลากับท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ
เกมดีแบบนี้ต้องโหลดมาเล่นแล้วล่ะ